เลยอยู่กับสองแชมป์อ่ะปกติสัมภาษณ์รายตัว
นี่
ครับ
นี่นะฮะ
เอ๊ะเอ๊ะตัวนี้เป็นคนหรือเป็นอะไรครับ
รายรายรายคนก็ได้
ครับผม
หลายคนครับ
ครับรายคน <laughs> เอ้าวันนี้เขาเล่นมุกแล้วอะ <laughs> นะฮะอ่ะเดี๋ยวขอถามก่อน feedback ของเพลงต่างๆอ่ะเอาของสงกรานต์ก่อนก็ได้หรือมันไม่มีอยู่จริงเป็นไงครับ
ครับ โอเคเลยฮะก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
วันนั้นเรื่อยๆเราไม่เรื่อยนะทะลุไปเป็นล้านสิบล้านแล้ววันนั้นเราคุยกับนายแล้วนายบอกว่านายกลัวว่ามันจะไม่ทะลุร้อยล้านเหมือนเพลงแรก
เรื่อยๆใช่
แต่มันก็สิบกว่าล้านแล้วนะ
คือคือคือวันที่เราคุยกันอ่ะ
อืม
คือเราเรารู้สึกว่าเราเป็นกังวลเล็กน้อยใช่ไหมว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างงี้แต่ทีเนี้ย
ครับ <laughs> ครับ
อย่างที่อย่างที่คุยกันตอนนั้นนะครับพอเรานึกย้อนกลับไปตอนปล่อยเพลงคงไม่ทันเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนที่เราปล่อยคงไม่ทันเนี่ยเราแค่อยากให้คนเนี่ยเก็ตในสิ่งที่เราอยากจะเล่าแค่นั้นเองไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรอีกเลย
ครับ ครับ ครับอืม ครับ
ก็เลย
มันก็มาเรื่อยๆจริงๆอืม
ปล่อย ปล่อยเลยใช่ก็เลยปล่อยเลย ปล่อยแม่งเลย
นะครับอืมนะฮะมาฟังหนุ่มบ้าง
ครับผม
<laughs> เป็นไง very สบาย
ครับ
อันนี้สดๆร้อนๆเลยกับท่าเต้นของเรา
ครับ ครับผมก็ดีครับก็คนก็ชอบ
อืม
ชอบใน เอ็ม วี ชอบในเพลงแล้วก็
ครับ
ชอบในท่าเต้น
ครับ
อืม
ครับผม
เอ็ม วี ดีมาก
อืม
ครับ
ครับ
ใช่ เอ็มวี
<laughs> โอเคทีนี้มาถึงคอนเสิร์ตบ้างวันนี้จริงๆแล้วมาฝากงานคอนเสิร์ตของเรา
ครับ
ใช่ไหมครับเป็นคอนเสิร์ตอะไรเอ่ย
เป็น
ชื่อว่า
คอนเสิร์ต I am แรงครับผม
แอมแรง
I am แรง
ครับ
นะฮะ
ใช่
ผม
ธีมเป็นยังไงคอนเซ็ปต์เป็นยังไงฮะ
จริงๆเขาอ่าจริงๆคอนเสิร์ตนี้ Presented by To Move H นะครับเขาก็พยายามจะจะใช้เหมือนกับว่า
ครับ
อ่า
เหมือนกับว่าเป็น I am แรง สี่จี อะไรเงี้ยฮะแบบ
อ่าครับผม
อืม
แบบอ่าเป็นคอนเสิร์ตที่แรงที่สุด
กับอ่าศิลปินที่แรงที่สุดกับ
อ่าอะไรอย่างงี้
คอนเสิร์ตที่สุดของความแรงครับผม
นี่
อ๋ออี
นี่ท่อง
ครับผม
ยา
มาดีฮะ
นี่ท่อง
นี่
ครับผม
มาดีจะบอกเขาทำไม
ท่อง
ครับผม
ท่องมาห้าวันแล้วครับผม
นะ
ครับ
<laughs> นะฮะอ่ะในงานมีใครบ้างก็ศิลปินที่บอกว่าแรงเนี่ยใครบ้างที่แรง
ยกอาทิเช่น
โอ้ อาทิเส้นเอออาทิอาทิเส้น
อาทิอาทิ
อาทิเช่น
อาทิเช่น
อาทิเช่น สงกรานต์ครับ
โอ้
โอ้
โหอีจ้ะ
หนุ่มครับหนุ่มสีหนุ่มครับ
ใครอีก อ่า
ครับผม
ครับแล้วก็มี
นนทนนท์ครับ
อ่ะนี่คือสามแชมป์จากสามซีซั่นเลย
ครับ ครับ
เก่งทัชยะ
แล้วก็
อ่านี้แรงจริง
อ่า
อ่า
ด้วยแรงมากๆด้วย
พี่สวย
แรงมากครับผม
<laughs> โอเค
สวยสโลชาครับ
ครับ
ครับผม
กบวิรศักดิ์ครับ
ครับผม
อืม
กรมครับ
อือฮึ
นี่ครับ
อือฮึ
พี่เมย์ฝนพาครับ
โอเค
พี่แม็กครับ
อ่าแม็กครับ
อ่าฮะ
โอเค
แม็กเจมนะ
อ่าฮะ
ผม
อ่ะก็เพื่อนร่วมค่ายต่างๆ
ครับผม
ครับผม
คือมารวมตัวกันเลยในครั้งนี้
ครับผมใช่
มาลงพลังแรงกัน
ครับผม
ทีนี้ความพิเศษอยู่ตรงไหน
ความพิเศษ
เออนอกจากมารวมตัวกันแล้วโค้ชหรือว่าใครเซอร์ไพรส์ยังไง
จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะเราเราอยากให้ไปดูในคอนมากกว่าครับ
อ่าฮะ
อืม
ผม
แล้วคอนเนี้ยมันเป็นฟรีคอนเสิร์ตครับผม
ครับ
เอาฟรีอ้าวเหรอ
ฟรีคอนเสิร์ตครับ
ฟรีครับฟรีครับใคร
โอเค
ฟรีคอนเสิร์ตฮะ
ชอบของฟรีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้จริงนะเนี่ย
อืม
โอเค นะฮะแล้วอืม
ก็คือไปติดตาม อ่าการรับบัตรครับผมได้ที่
ครับ
Facebook ครับที่ Facebook ของค่ายครับ
ครับ
I am S I M Official ครับ
ครับ ใช่ครับผม
โอเค
แล้วก็
นะฮะ
อะไรนะพี่
ก็นั่นแหละครับ
ครับผม
หนุ่มยังคงงงอยู่
ครับผม
ครับผมตามนี้ครับผม
<laughs> โอเค
แล้วก็อ่า
เออใครอีก
จริงๆแล้วอ่าเรามีเรามีเซอร์ไพรส์นะครับเป็นเป็นวง
ครับ
อี ที ซี ครับผม
อืม
อ่าครับ
ใช่ที่จะมาอยู่ที่มาอยู่กับพวกเรา
นะครับ อ่า
ที่ I am นี้นะครับ
ครั้งแรกในการเปิดตัวในนามของบ้าน I am
ครับผม
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วมาดูกัน อาจจะมีเพลงอะไรพิเศษไหมฮะ นิดหนึ่งรอดู
น่าน่าน่าจะมีครับต้องต้องไปรอดูใน
น่าจะ รอดูในคอน
อาจจะเป็นการ battle ของ
ครับผม ครับผม
แต่ละคนที่แหวกแนวกันมา battle กันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือธีม
ครับผม
เออ
ในในคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าขึ้นร้อง entertain ลงแล้วก็วนกันไปไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
มีกิมมิกอยู
มันจะมีใช
ครั่บมี่กิมมิคครับ
ต้องต้องต้องไปดูครับ
ต้องไปดูครับ
โอเค
ใครชอบของฟรีนี่สบาย
สบายครับร่วมกิจกรรมกัน
คือคล้ายๆกับเวทีเลยใช่ไหมที่ประกวดกันมาแล้วงี้พอมีเวทีมันธีมเป็นอย่างนี้แล้วโค้ชมากันไหมโค้ชโค้ช
ใช่ครับผม
โค้ช
เป็นไง
ก็ผมจริง ๆ แล้ว ผมอยากให้ไปดูในคอนอ่ะ
อ้าวโอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่สไปซ์
เดี๋ยวไม่สนุกใช่ไหมเดี๋ยวอะไรนะ
เดี๋ยวมาสไป
เดี๋ยวมันจะไม่สไปซ์
คำแสลงใหม่แล้วครับ
อ่า
เซอร์ไพรส์ครับผม
อ๋อเซอร์ไพรส์
สไปครับสไป
อ่านผิดอะไรแบบนี้
อ่าครับผม
โอเคไม่เซอร์ไพรส์เออเดี๋ยวเอาไว้ใช้บ้างนะฮะคำนี้นะฮะโอเคอ่ะวันคอนเสิร์ตมีวันไหนครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ครับผมที่ไบเทคบางนาครับ
พฤษภา ครับผม ครับผม
อืม
อ่าฮหนึ่งศูนย์หกครับ
ครับ
อืมเราก็ไปติดตามบัตรได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับผม
ทีนี้ถามหนึ่งอ่าให้ฝากหน่อยคอนเสิร์ตนี้ให้ทั้งสองคนฝากหน่อยให้ชวนคนไปเยอะๆครับ
ชวนคนไปเยอะๆครับ
ครับก็ไปกันเยอะๆนะครับ
ครับ
ครับ
มีมีคนเคยบอกไหมว่าคุยกับคุณสองคนอ่ะ อืมโหดมาก
hardcore
จริงๆเออคือคือคุยไปแล้วแบบ
ปราบเซียน <laughs> ปราบเซียน
กลับมาแบบปุ๊บสองคำหมดแล้วใช่ไหมขำแสดงว่าหลาย
หมด
เป็นคำ
รอบแล้ว
ครับ
สุดเป็นคำสุดมันเป็นคำสุด
ก็ต้องไป
นะฮะ
ทำร่วมกิจกรรมครับร่วมกิจกรรมแบบร่วมกิจกรรมกันเยอะๆครับผม
อ่ะ
อ่ากิจกรรมก็จะมีบอกกันใน
ครับ
Facebook ค่ายครับผม
อืม
ครับ
I M S M Official ครับ
ครับ
จริง ๆ แล้วคอนเสิร์ตนี้เราเราอยากให้คนไปดูกันเยอะๆนะครับมันมันเหมือนมันเหมือนการมันเหมือนการเป็นเป็นการประกาศว่า
ครับ
ตอนนี้พวกเราเนี่ยมาอยู่จบจากรายการแล้วพวกเราพวกเราไม่ได้มีนามสกุล
อืม
The Voice แล้วแต่เราเรามีนามสกุลเป็น
ครับ
I am แทนนะครับผม
อืม
ครับผม
นะฮะประกาศตัวตนประกาศศักดากันอย่างนั้นเลย
นี่ ครับผมครับผม
ครับผม
นะฮะอีกครั้งคอนเสิร์ตวันไหนกี่โมงกี่โมงบอกชาวคลิกได้เลย
อ่า
ตั้งแต่บ่ายสามโมงตรงครับ
ครับ
ครับผม
สิบเจ็ดพฤษภาครับ
ที่
ไบเทคบางนาครับ
ต้องถามเห็นไหม
ฮหนึ่งศูนย์หกครับ
<laughs> โอเคนะครับขอบคุณมากเลยทั้งสองท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีหนุ่มให้
ครับผม
ครับ
เรียกอย่างนี้นะครับรวมถึงสงกรานต์รังสรรค์ให้เรียกอย่างนี้ได้นะ
ครับผม ครับผม จาก I am ครับผม
ไม่เพราะบางทีเห็นในใน YouTube คุณอ่ะมันจะแบบบางทีก็สงกรานต์เฉยๆหรือยังไงดี
อ่าใช่
นะสงกรานต์รังสรรค์นะฮะอ่ะขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะกับคอนเสิร์ตนี้
ครับผม
I am แรง
ครับ
ครับผม
นะฮะคอนเสิร์ตนี้เดี๋ยวไปเจอกันได้เจ็ดพฤษภาคมนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ